และตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายภาพกันนะครับ ก็คือพญานาคเจ็ดเศียรนะครับ นี่ตรงนี้ ครับเจ็ดเศียรเปล่า ใช่พญานาคเจ็ดเศียร เมื่อกี้นึกว่าพูดผิดซะแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนต่อเลยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดสำคัญวัดหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นโลโก้อยู่ในตราจังหวัดแล้วก็เป็นอยู่ในคำขวัญของจังหวัดเลยนะครับ นั่นก็คือวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ แล้ววัดนี้ก็เป็นวัดหนึ่งใน วัดพระธาตุประจำปีเกิด 12 นักษัตริย์ด้วยนะครับ เป็นวัดพระธาตุเป็นพระธาตุที่ประจำปีเกิดของปี มะแมหรือปีแพะนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันว่าวัดนี้ จะเป็นยังไงแล้วสวยแค่ไหนนะครับ แล้วก็วัดนี้นะครับก็จะเป็น วัดแล้วก็วัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยจะเป็นทางขึ้นไปพระตำหนัก ภูพิงนะครับ ซึ่งสามารถขึ้นผ่านหน้าวัดได้เลยนะครับนี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนเลยก็แล้วกันนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ แล้วจุดนี้ถือว่าวัดเนี้ยนะ เวลานั้นน่ะ นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าได้ด้วยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ เวลาขึ้นมาที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับต้องบอกก่อนว่าจะมี 3 จุดนะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีรถมานะครับ ไม่ได้เอารถขึ้นมาเอง สามารถขึ้นรถมาได้ก็คือจะมี คิวรถตรง 1 ตรงประตูช้างเผือกนะครับ จะตรงนั้นจะเป็นรถแดงนะครับ สามารถขึ้นมาได้นะครับ แล้วจุดที่ 2 ก็คือตรง มหาวิทยาลัย เชียงใหม่หรือมช.นะครับ จุดที่ 3 คือ หน้าสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ ค่าใช้จ่ายขึ้นมาเนี่ยประมาณคนละประมาณ 50 บาทนะครับต่อ1เที่ยวนะครับเราก็ ราคาเนี่ยอาจจะขึ้นลงเราไม่รู้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันเลยดีกว่านะครับไป และถ้าเกิดว่าใครมาดอยสุเทพนะครับเราไม่อยากเดินขึ้นบันไดตรงนี้เขาก็จะมีรถรางไฟฟ้านะครับหรือลิฟต์ขึ้นไปด้านบนนะครับนี่ แล้วก็จะมี เวลาขึ้นไปเนี่ยจะมีค่าบริการคนละ20 บาทนะครับขึ้นลงได้เลย และตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายภาพกันนะครับก็คือพญานาคเจ็ดเศียรนะครับนี่ตรงนี้ ครับเจ็ดเศียรเปล่า ใช่พญานาคเจ็ดเศียร เมื่อกี้นึกว่าพูดผิดซะแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนต่อเลยนะครับแต่บอกก่อนว่าเวลาเรามาที่พระธาตุดอยสุเทพนะครับจะมี2ทางขึ้นก็คือทางขึ้นแรกคือขึ้นบันไดนี้นะครับคือวัดความแข็งแกร่งของขานะครับอีกจุดหนึ่งถ้าเกิดว่าใครมาแล้วขี้เกียจขึ้น เดินขึ้นบันไดเขาจะมีรถรางนะครับขึ้นไปด้านบนเขาเรียกลิฟต์ไม่ใช่รถราง <laughs> ก็คือลิฟต์อยู่ด้านข้างนะครับสามารถขึ้นไปด้านบนได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเลยก็แล้วกันนะครับไป ตรงนี้นะครับ เราเดินมาจากด้านล่างตรงนู้น แล้วนี่เราก็กำลังจะถึงด้านบนแล้วนะครับนี่ ดูนี่ นี่เลยครับ ด้านบน นะฮะ
วัดพระธาตุดอยสุเทพสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 1926 ในสมัยของพญากือนามหาราช และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปี พุทธศักราช 2010 โดยมีตำนานที่เล่าเกี่ยวกับวัดพระธาตุดอยสุเทพไว้ว่า ในสมัยพญากือนา กษัตริย์องค์ที่ 6 แห่งราชวงศ์มังราย ผู้ทรงมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาก ได้โปรดให้สร้างพระเจดีย์บนดอยสุเทพ โดยทรงนิมนต์พระมหาสุมนเถระเจ้า จากเมืองสุโขทัยให้มาประกาศศาสนาที่เมืองเชียงใหม่ ในครั้งนั้น พระมหาสุมนเถระเจ้าได้นำเอาพระบรมธาตุของพระพุทธเจ้ามาด้วย พระยากือนาเกิดความเลื่อมใสมาก จึงโปรดให้มีพิธีส่งน้ำพระบรมธาตุเพื่อจะได้อัญเชิญไปบรรจุไว้ในสถูปเจดีย์ของวัดบุพาราม ในขณะที่กระทำพิธีส่งน้ำพระบรมธาตุอยู่นั้นเอง พระบรมธาตุได้แยกออกเป็นสองส่วน พระยากือนากับพระมหาสวามีสุมจึงได้พร้อมใจกัน ทำพิธีบรรจุพระบรมธาตุองค์ใหม่ไว้ที่วัดสวนดอก ส่วนพระบรมธาตุองค์เดิมนำไปประดิษฐานไว้ที่ดอยสุเทพ โดยเริ่มจากการอัญเชิญพระอบพระบรมสารีริกธาตุขึ้นสถิตเหนือเศวตชาธานช้างมงคลแล้วอธิษฐานเสี่ยงช้างพระที่นั่งปล่อยไป หากพระบรมธาตุประสงค์จะสถิตอยู่ณที่ใด ก็ขอให้ช้างมงคลหยุดณที่แห่งนั้น ในระหว่างทางที่ช้างมงคลเดินทางไป ก็ได้หยุดเดินถึง3ครั้ง ทำให้เกิดชื่อของดอยช้างนูนและดอยงาม ครั้งที่3ซึ่งถือเป็นครั้งสำคัญ เนื่องจากช้างมงคลได้ไต่เขาไปจนถึงยอดดอยวาสุเทพบรรพต แล้วร้องเสียงดังจนก้องสะท้านไปทั่วภูเขา เมื่อเดินประทักษิณ3รอบแล้วจึงคุกเข่าหมอบลง และทันทีที่อาราธนาพระบรมธาตุลงจากหลังแล้ว ช้างมงคลนั้นล้มลงตายในทันที
และตามตำนานเล่าขานมานะครับ ก่อนที่จะมีวัดพระธาตุดอยสุเทพก็คือพระเจ้ากือนานะครับ ได้นำ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่เกิดความมหัศจรรย์แยกตัวมาจาก ในส่วนของวัดสวนดอกนะครับ แล้วก็อัญเชิญขึ้นมาตรงนี้โดยใช้วิธีการที่ว่าให้ช้างเผือกนะครับ เป็นช้างมงคลนะครับ เอา อัญเชิญโดยใช้เอาพระบรมสารีริกธาตุขึ้นไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ปล่อยช้างมาตรง ออกจากประตูเมือง แล้วช้างนะครับ ก็เดินขึ้นมาที่บน เขาลูกนี้นะครับ พอมาถึงตรงจุดที่เป็นวัดพระธาตุดอยสุเทพในปัจจุบันนี้นะครับ คือช้างก็มาหมอบลงนะครับ แล้วก็ส่งเสียงร้อง3ครั้ง แล้วก็สิ้นใจลงณตรงจุดนี้นะครับ พระเจ้ากือนาก็เลยนำ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ มาฝากไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็กลายเป็นวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ แล้วหลังจากนั้น จุดสำคัญของวัดดอยสุเทพนี่ก็คือจะมีจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งวัดดอยสุเทพเนี่ยเคยเป็นวัดที่รกร้างว่างเปล่าไปนะครับ อยู่ ช่วงหนึ่งนะครับ แล้ว พระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าครูบาศรีวิชัยนะครับ เป็นนักบุญล้านแห่งล้านนาเลยนะครับ ก็คือ ด้วยความศรัทธาของประชาชนนะครับ ร่วมจิตร่วมใจกันถากถาง ทางจากด้านล่างนะครับ ขึ้นมาจนถึงดอยสุเทพเลย ซึ่งเป็นการ รวบรวม ประชาชนแล้วก็ รวบรวมพลังจิตใจนะครับถากถางเส้นทางขึ้นมาจนถึงดอยสุเทพไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับในสมัยโบราณเพราะเป็นทางที่ชันมากนะครับแล้วก็ขึ้นมาแบบว่า จากข้างล่างเนี่ยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยจากข้างล่างขึ้นมาถึงวัดดอยสุเทพเนี่ยประมาณ10 กิโลนะฮะคิดดูว่าสมัยก่อนไม่มีรถนะครับต้องใช้จอบใช้เสียมแล้วถากกันขึ้นมานะฮะถือว่าแบบว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงจุดอื่นกันนะครับ
ปูชนียวัตถุที่สำคัญมากของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ซึ่งได้แก่ พระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของเจดีย์แบบสุโขทัยที่เข้ามาสู่อาณาจักรล้านนาในสมัยนั้น ลักษณะโดยละเอียดขององค์เจดีย์ที่บรรจุพระบรมธาตุคือองค์เจดีย์มีเนื้อที่ฐานด้านละ 6 วา รวม 4 ด้าน เป็นเนื้อที่ 36 ตารางวาทุกๆ ปี จะมีงานประเพณีนมัสการและส่งน้ำพระธาตุดอยสุเทพ ซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือน 6 และวันเพ็ญเดือน 7 หรือวันวิสาขบูชา นอกจากปูชนียวัตถุสถานที่ได้กล่าวถึงข้างต้น วัดพระธาตุดอยสุเทพยังมีโบราณสถานในเขตระเบียงคดโดยรอบ ซึ่งได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน วัดพระธาตุดอยสุเทพ นอกจากจะมีความสำคัญต่อจิตใจของประชาชนชาวเชียงใหม่ในฐานะที่เป็นศาสนสถานอันควรเคารพแล้ว ยังมีความสำคัญทางด้านการศึกษาอีกด้วย
และนี่นะครับก็คือพระธาตุดอยสุเทพนะครับ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของ ปีมะแมนะครับก็คือ ปีแพะนะฮะ <laughs> เน้นต้องแปลให้ด้วยเพราะไม่งั้นบางคนอาจจะไม่รู้ว่าปีมะแมคือปีอะไรปีแพะนะครับเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีนักษัตรปีแพะนะครับเวลา คนไหน ที่มาเชียงใหม่นะครับมาเที่ยวเชียงใหม่ก็ขึ้นมากราบสักการะ พระธาตุนี้ได้นะครับในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีพระธาตุประจำปีเกิดถึง5ที่นะครับ มี พระธาตุจอมทองมีพระธาตุดอยสุเทพมีวัดพระสิงห์นะครับมีวัดเจ็ดยอดแล้วก็วัดเกศแก้วการามนะครับซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของแต่ละปีเลยนะฮะ และนี่ก็เป็นหนึ่งในวัดสวยนะครับ แล้วก็วัดสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็เป็นพระธาตุประจำปีเกิดใน 12 นักษัตรด้วยนะครับ และยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ